เรื่องราวของพี่เจนนี่หน่อยว่าเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
ได้ติดตามข่าว
เดี๋ยวขอโทรบอกเจนนี่ให้ออกอีเวนต์เองได้ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนจะโดนกันหมดนะคะ ไม่ไม่ค่อยทราบอะไรมากมาย
ข่าวที่ออกมามันค่อนข้างแรงเป็นห่วงเพื่อนไหมคะ
ก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือเรื่องนี้คือมันต้องคุยกับตัวเจนนี่เองว่าว่ามันคืออะไร เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็เหมือนแยกย้ายกันทำงานก็มีแบบคุยกันบ้าง แต่ว่าไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยค่ะ
แต่เจนนี่ก็มีโทรมาปรึกษาบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะเพื่อนถ้าถามเพื่อนทุกคนวุ้นมั่นใจว่าไม่มีใครรู้เรื่องแน่นอนคือหมายถึงแบบว่า คือตอนนี้เหมือนเจนนี่เขาทำงานหนักถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนๆบ่อยมาก แต่ก็ยังมีแบบส่งข่าวกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจไหมคะกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็จริงๆแล้ววุ้นวุ้นว่าข่าวเนี่ยแต่ละข่าวมันมันเกิดขึ้นได้เสมออะรอจะจริงหรือไม่จริงจะใช่ยังไงหรือไงเราควรจะไปถามเจ้าตัวเขาดีกว่า เพราะว่าอย่างพวกเรามันก็เหมือนกับแบบคนที่เห็นเท่ากันรู้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้มากไปกว่านี้หรอก
เจนนี่เขามีอาการเครียดกับข่าวนี้ให้เราเห็นบ้างไหมคะ
คือเรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้เจอกันในช่วงนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ายังไงเพื่อนๆทุกคนก็ก็อยู่ข้างๆเขาแหละก็เป็นกำลังใจให้ตลอดไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าวุ้นว่าตอนนี้มันมันยังไม่ได้แบบนึกออกป่ะเราก็ต้องคุยกับเขาก่อน เพราะว่าตัวเราเนี่ยส่วนตัวเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นแบบถ้ามาออกสื่อขนาดนี้พูดอะไรเดี๋ยวผิดไปมันก็ดูไม่ดี
เขาได้เปรยๆว่าเราได้คุยกับหนุ่มอยู่หรือเปล่า
เหมือนกับเราไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเลยใช่ไหม
เอาใครก่อนกัน
เขาได้เปรยว่าคุยกับหนุ่มอ่ะคนนั้นคนนี้อยู่หรือเปล่าครับ
คือประมาณแบบสี่สี่ห้าเดือนแล้วอ่ะหลายเดือนแล้วที่ไม่มีการพูดถึงเรื่องผู้ชายออกจากปากเจนนี่เลย เพราะฉะนั้นแบบพวกเราก็คือจะไม่รู้อะไรเลย
ค่ะเขาไม่พูดถึงพอมีข่าวออกมาโป๊ะแบบนี้เราอึ้งไหมคะ
คือคือจริงๆข่าวมันออกมาแต่ว่า เราก็ไม่จริง ๆ ถามว่าวุ้นรู้เรื่องวุ้นเห็นภาพเรื่องก็ไม่เห็นแต่วุ้นแบบได้ยินเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราเราไม่ได้เป็นอะไรมาก แรงตีนอะ
อย่าง อย่างล่าสุด
พี่บอย
อย่างล่าสุดมันมีภาพหลุดเหมือนกับทางเจนนี่อะค่ะ ไปมาเก๊ากับฝ่ายชายแล้วก็ถ่ายรูปกับพ่อเขาด้วย
อันนี้ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ อันนี้ อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนบ้าง เท่าที่รู้ก็คือเหมือนเขาก็ทำงานหนักมากกว่า
รู้ไหมครับว่าพี่เขาไป
จะให้รู้ให้ได้เลย ไม่ อันนี้ อันนี้ถ้าไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดก็ไม่ทราบเลย จะ จะ จะเห็นเขาจากอินสตาแกรมเฉยๆ แล้วก็อยู่ที่ทำงานตลอด
มีการให้กำลังใจพี่เจนนี่ยังไงคะ
ไม่ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก่อนที่จะมีข่าวออกมาก็ ก็เหมือนกับบอกว่าถ้ามีอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุยกันปกติว่าแบบเออมีอะไรอยากให้ช่วยหรือว่าเออมีอะไรที่แบบไม่สบายใจก็คุยได้แต่ว่าจริงๆมันมันก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดมีก็คงคุยกันแล้วค่ะ
โอเคนะ
ถามนิดนึงในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนเจอมรสุมข่าวแรงๆขนาดนี้อยากจะฝากคำพูดให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างผ่านสื่อ
คือคือเราก็เคยเจอนะคะ คือทุกคนก็เคยเจอมรสุมกันหมดแหละอะไรเงี้ย เจนนี่ก็อาจจะมีที่หนักกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นแบบเราเราเรารู้สึกว่าทุกคนแข็งแรงก็พอแล้ว ถ้าเกิดเข้มแข็งแล้วมีกำลังใจดีทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้อยู่แล้ว